วันนี้นะครับ เราจะมาดูตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ เวลาที่ใช้แอร์ไมโครบัสนะครับ เวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับ speed 1 2นะฮะไม่ทำงานนะครับ แต่ speed 3ทำงานปกติ speed 3ทำงานปกติสาเหตุมันเกิดได้อยู่อย่างเดียวก็คือนะฮะเวลาที่เราตรวจเช็คขึ้นมาก็คือมอเตอร์ไม่เสียนะครับ แต่ทำไม speed 1 2นะครับหรือบางที speed 1ไม่ทำงานแต่2ทำงานแต่ถ้า speed 2ไม่ทำงานนะ speed 1ก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับ ครับนี่เลยครับตัวต้นเหตุตัวต้นเรื่องเลยครับขดลวด resistance นะครับตัวนี้นะครับ คือขดลวดตัวนี้นะครับขดลวดตัวนี้นะฮะเป็นตัวควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ speed 1 2ถ้าไม่ทำงานแต่3เนี่ยนะครับทำงานแต่ถ้ามอเตอร์ดับไปเลยอันนี้หลายสาเหตุนะครับอ่ะทีนี้อ้าวรู้ได้ยังไงฮะว่าตัวนี้มันเสียนะครับแล้วที่มันเสียเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันอยู่ตรงไหนของตู้ไมโครบัสนะครับอันนี้คือตู้ไมโครบัสนะครับอันนี้คือเขาจะมีเจาะรูนะครับนี่นะฮะทั้งสองข้างข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ อยู่บนหลังตู้นะครับทำไมต้องเจาะไว้ตรงนี้ เวลาที่เราเปิดแอร์ไมโครบัสทำงานนะครับ ตัวนี้จะมีความร้อนนะฮะพอมีความร้อนเสร็จปุ๊บนะฮะพัดลมตัวนี้เวลาทำงานปุ๊บเขาก็จะระบายความร้อนตัว resistance ตัวนี้นะครับข้างซ้ายข้างขวาถ้ามอเตอร์ตัวฝั่งข้างซ้ายนะฮะไม่ทำงานก็คือตัวนี้นะครับก็คือเขาจะมีข้างซ้ายข้างขวานะครับอย่างหนึ่งตัวต่อมอเตอร์หนึ่งตัวนะครับมอเตอร์สองตัวก็สองตัวนะครับเนี่ยในหนึ่งชุดนะครับมันก็จะเป็นสองตัวอย่างนี้นะครับเช็คง่ายๆนะฮะไม่ยากนะครับมันจะอยู่บนหลังตู้ข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ ถ้ามอเตอร์ทำงาน speed ที่3นะครับ1 2ไม่ทำงานนี่แหละครับลองหาสาเหตุดูนะครับ ตัวนึงไม่กี่ร้อยนะครับอันนี้ ไม่เยอะฮะราคาไม่แรง มันจะไปแพงค่าแรงมากกว่านะครับ ขอบคุณครับ